สมัยนั้นเพิ่นมาบวชให้ ยายเฒ่าก็โมสิยังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ เราก็อายุหกสิบเอ็ด ตอนนี้เราได้เก้าสิบเอ็ดปี โยมมารีห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เราได้แปดสิบเอ็ดปี <laughs> เออ ไปพ่อมือนั้นโอ้สันพุทธเฒ่า นั่งก็ไปนั่งเก้าอี้ละนั่งธรรมดาบ่ได้ โยมเนียบ ซุ่มกับเจ้า มาเป็นเจ้าภาพบวชให้ คือเจ้าเป็นผู้ให้ผ้าผ่อนทอนสบาย เครื่องบวชบริขาร ปัจจุจตุปัจจัย ถวายอุปัชฌาย์ สมัยสามสิบปีก่อนในเงินถวายหลวงปู่ห้าพันหลายแท้เด้ <laughs> ถวายหลวงปู่ห้าพัน เครื่องบวชอีก เงินสมัยนั้นหลาย พอดีไปยามก็เจ้า ก่อนเข้าพรรษา ไปทุ่งเท้าหา ดีใจหลาย ให้โยมไปถามหาให้ ไปเห็นแล้วรู้ตนศาสตร์อยู่ บ่ใครได้รักใจอีหยังละ มันโดนแล้ว เขาวัดก็ไปทำบุญ เดี๋ยวไปทำบุญตามปกติ ไปทำบุญธรรมดา บ่ใครได้อยู่ปฏิบัติภาวนาปานใด สมัยก่อน ท่านพ่อลี่วัดอโศการามเพิ่นไปอยู่จันทบุรี คนทางพุ่น ทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะแต่บวชน้ำเพิ่นหลายแท้ครูบาอาจารย์ไปเทศไปสอน คนกำลังไปบวช ซี่บวชพระเต็มอยู่ มีพระมีซี่เป็นร้อย เป็นสั่ง บุรีไปเทศสอน บวชซี่หลาย ก็เจ้าเห็นก็เจ้าก็ศรัทธา ตามขึ้นมาอีสานมาบวชเป็นเจ้าภาพบวชให้ งานหลวงปู่หินหมากเป้งแล้วก็ไปบวช แต่ก็อยู่ ถ้าบวชให้ ยี่สิบเก้าปี ที่สามสิบปี ไปทุ่งเท้าหาข้าเจ้าก็จะก็โอ้ยนึกว่าไม่เหลือไม่ไม่เหลือแล้วว่าซั่น <laughs> นึกว่าไม่เหลือแล้วว่าซั่น ว่ามันสิกหมดแล้วนะ คิดอยากมาภาวนานำ ไปฟังเทศน์แล้วก็คิดอยากมา เพราะว่าเมื่อนั้น ไปอยู่วัดคลองกลางนั่นก็เจ้าขึ้นไปจังหัน ได้เทศน์ให้ก็เจ้าฟังหน่อยๆความ ว่า ทรัพย์สมบัติ เขาของเงินทอง มีหลวงมีหลายก็ซอยเฮาบ่ได้ดอก ลูกก็ซอยเฮาบ่ได้หลานซอยบ่ได้ผัวซอยบ่ได้ ผัวเมียกันก็ซอยกันบ่ได้ เวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาเป็นมา บ่มีที่เพิง มีแต่เพิงเจ้าของละอัตหิอัตโนนาโถ เจ้าของต้องเพิงเจ้าของเอาเอง สร้างที่เพิงเอาเอง ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปฏิบัติสมาธิภาวนา เคยฟังครูบาอาจารย์มาหลายแล้ว พระพุทธเจ้ายังพระพุทธเจ้าก็บ่ซอยเฮาได้ ครูบาอาจารย์ยังก็ซอยเฮาบ่ได้ ยกเอาเวทนาออกให้เฮาบ่ได้เอาความเจ็บความป่วยความตาย ออกให้เฮาบ่ได้ เฮาเพิงเพิ่นบ่ได้ เฮาต้องเพิงเฮาเอง ขวนขวายเอาเอง ภาวนาเฮาก็ภาวนาเอายังแข็งแรง ถ้าเฮายังแข็งแรงอยู่ส่ำนี้ นั่งสมาธิ มีการไหว้พระมีการสวดมนต์ ทำสมาธิภาวนาเพื่อให้เป็นที่พึ่งให้เจ้าของ คันบ่ซั่นก็พึ่งเจ้าของบ่ได้ล่ะเห็นบ่ยามผีมันกิน เจ้าของก็ซอยเจ้าของบ่ได้บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอันนี้เกิดจาก จิตใจของเฮาเนี่ยบ่ได้ถึง พระพุทธเจ้าจริง บ่ได้ถึงพระธรรมบ่ได้ถึงพระสงฆ์จริง ไปวัดก็ไปฟังหมอลำไปเบิ่งหนังซื่อๆบ่ได้ว่าไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เฮาบ่ได้ ว่าความนี้ ไปก็ไปฟังหมอลำซื่อๆไปเบิ่งหนัง นั่นล่ะแนวเฮาว่า ถึงศาสนาก็ถึงคำปากคำเว้า ถึงถึงจะสื่อในสัมมโนครัว จริงๆแล้วน่ะศาสนาเป็นสิ่งจำเป็น กับชีวิตของคน พระพุทธเจ้าเนี่ยสอน เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคนนี่แหละ ฆราวาสเฮ็ดจั่งใดสิมีความสุข ปฏิบัติจั่งใดฆราวาสจั่งสิมีความสุข เหตุแห่งความสุขก็มี เหตุแห่งทุกข์ก็มี พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้หมดแล้วมันเกี่ยวกันกับคนทั้งหมดทั้งมวล ชีวิตความเป็นอยู่ของฆราวาสเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนไว้หมดนั่นล่ะ <coughs> สิประพฤติปฏิบัติจังใด ในชีวิตเนี่ย นี่แหละเฮาบ่ศึกษา เฮาเข้าวัดเฮาก็เข้าไปซื่อๆบ่ได้ยินได้ฟังพระเทศน์พระสอนซะแล้วก็ จังซั่นแล้ว เฮาเลยบ่ได้ที่พึ่ง บัดนี้ได้ยินจังซี่ได้ฟังจังซี่แล้วต้องปฏิบัติเป็นผู้ถือ คุณที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ถือเอาคุณทั้งศีลห้า ปฏิบัติเอา ปาณาติบาต งดเว้นการทำลายชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป อทินนาทาน บ่เสียดายอยากลักของเขาตั้งแต่เข็มเล่มหนึ่งเป็นต้นไป ของที่มีเจ้าของนี่บ่เสียดายอยากได้ เอาของผู้อื่น มาเป็นของเจ้าของโดยอาการแห่งขโมย กาเมสุมิจฉาจารยินดีในคู่หัวผัวเมียเจ้าของ บ่นอกอกนอกใจ มุสาวาท บ่ขี้ตัวโกหกมดเท็จ บ่กล่าวคำหยาบบ่กล่าวคำเพ้อเจ้อเหลวไหล บ่เว้าส่อเสียด นี่ศีลข้อที่สี่ ข้อที่ห้าสุราคือน้ำดอง ซึ่งเหตุให้มึนเมาเสียสติ นี่แหละ คุณที่พระพุทธเจ้าสอนไว้สำหรับฆราวาสก็รักษาเอา คือศีลห้า มีเจตนางดเจตนาเว้นเป็นศีลขึ้นมา อันนี้เป็นเหตุแห่งความสุขไหม ปรารถนาความสุขก็ถือเอาตามนี้ ผู้ใดเฮ็ดนำทำตามพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน เพิ่นว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลที่ได้เกิดสุข สีเลนะโภคสัมปทาศีลที่ได้เกิดโภคสมบัติรักษาเบิ่งดู เฮานี่ว่ารักษาแต่ศีลเดือดตายตัวใส่แห้งว่าซั่นนะว่า จริงๆแล้วการรักษาศีลนี่เห็นว่าเฮามาอยู่วัด พระพารักษาศีลมันอึดมันอยากอยู่บ่ เต็มไปหมดแนวกินแนวอยากยามมื้อเช้า อาหารการกิน เต็มเพียบพร้อม อันนี้สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเฮ็ดให้เกิดโภคสมบัติจังซี่ คำพระพุทธเจ้าสอนมันก็เกิดขึ้นมาอีหลีเด้ คันเฮารักษาศีลเอาไว้ดีแล้วโภค สมบัติต่างๆก็บังเกิดขึ้น ข้าวของเงินทองอาหารการกินเต็มไปเบิด คันกินอีหลีก็ท้องแตกตายแล้วคันที่กินให้หมดนะ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลที่เฮ็ดให้ถึงพระนิพพานศีลห้าก็ถึง ปฏิบัติให้มันได้ เป็นแนวทาง เป็นปากเป็นทาง ดำเนินไปสู่พระนิพพานคือความ ดับทุกข์ได้สิ้นเชิง เนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้น่ะ ชีวิตฆราวาสถึงผู้ใดมาถือข้องเอา ข้องธรรมเรานี่แหละก็มีความสุข โภคสมบัติก็คอยเพิ่มพูน ขึ้นมา ตามคำพระพุทธเจ้าสอน นี่แหละ ห้องยาบาลมันเพิ่นเว้าเล่นขึ้นในท่านเด้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าเว้าไว้เนี่ยเป็นสัตย์เป็นจริงทั้งหมดทั้งมวลเอกนามกิ่ง หนึ่งไม่มีสองได้แก่พระวาจาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าซั่น เพิ่นว่าไว้จังซี่แหม เอกนามกิ่งว่าซั่น หนึ่งบ่มีสองเลยแหละ เฮาก็ปฏิบัติเอา เพิ่นพารักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาก็หาเทศเอาแล้วสวดมนต์ สวดมนต์อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะวาไปสตัว เพิ่นพาว่ามันเป็นคำกล่าว นอบน้อมถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้ามีคุณจังสี่พระธรรมมีคุณจังสี่พระสงฆ์มีคุณจังสี่ ระลึกถึงนอบน้อมเอา มันก็เป็นการภาวนาแล้วพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ไส อันเฮากล่าวมาทั้งทั้งมวลเนี่ย เอาเรื่องคุณของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ขนขวายเอา อันนี้แหละเป็นที่เพิง ผีสางข้างแดงเกิดขึ้นมาจากจิตใจของเฮา บ่มีที่เพิง เห็นหยังกะกราบเห็นหยังกะไหว้ ต้นไม้กะกราบกะไหว้ ต้นไม้ใหญ่ เป็นตามีผีแต่ไปไหว้กันนะ เห็นบ่ โพนเป็นตา มีเจ้าของไปไหว้กันนะปวกโพมโกกขึ้นมาก็ไปไหว้เอาพวงมาลัยไปไหว้เอาเลขกันนะ ที่มีผีมีสางหันตี้ว่าซั่น อย่างนั้นแหละ ไหว้ไปเมิดเขาพาไหว้ศาลน้ำข้างทางก็ไหว้เขาพาไหว้หยังก็ไหว้ พญานาคก็ไหว้ สัมปปีแนวก็พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำเขา นี่เห็นบ่ เขาพาไหว้ฤาษีก็ไหว้น้ำเขา เนี่ยมันก็เป็นโทษเป็นภัยคือเฮาเห็นอยู่นี่แหละคือได้กลัวกันอยู่นี่แหละ สิ่งเหล่านี้ นอกเหนือจากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่ามีโทษ มีโทษ การนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณโดยถ่ายเดียว การไปนับถือผีสางข้างแดงคือที่กล่าวมาแล้วน่ะมีแต่เป็นโทษที่หลังจะคือเฮาเป็นอยู่นี่ นี่แหละโทษของมัน โทษของสิ่งที่กล่าวมาน่ะ เฮ็ดให้เฮาเป็นสงอกสะแงกไป สัมปปีแนวหั่นแหละ เป็นซึ้งหลึงสังหลังก็แม่นอันนี้เป็นสงอกสะแงกก็แม่นอันนี้ เป็นโพโลเพเล่ก็แม่นอันหมู่นี่ล่ะ คุณที่พระพุทธเจ้ากล่าวสอนมาเฮ็ดให้เฮาสงบเสงี่ยมสำรวมระวัง เนี่ยพิจารณาเอาฟังเบิ่งเอาพิจารณาเอาเฮ็ดนำเอา ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า เฮ็ดนำจังซี่ล่ะได้ที่เพิ่งแน่นอน ได้ที่เพิ่ง สิ่งสำคัญอีกว่านี่เฮาเป็นฆราวาสก็เฮ็ดได้ส่ำใดก็ตามกำลังเฮาคือการทำสมาธิภาวนา ผู้ใดปรารถนาความสุขความเจริญก็ นั่งแล้วก่อนที่หลับที่นอนไหว้พระหัววอนอรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะ กราบหัววอนลงสละก็นั่งภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เฮ็ดอยู่จังซี่ ขนขวายอยู่จังซี่ ประพฤติปฏิบัติอยู่จังซี่ ได้มื้อละสิบนาทีก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นไปเพื่อ ความฉลาดเป็นไปเพื่อมรรคเพื่อผลได้หั่นอันนี้เป็นการสร้างนิสัยวาสนาให้แก่ของ เนี่ยก็เฮ็ดเอาแล้ว ในมื้อละจักนาทีก็ดี มันสงบบ่สงบก็เฮ็ด ได้เฮ็ดน่ะ เฮ็ดลงไป ถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้ปฏิบัติ นั่นล่ะเฮาเป็นชาวพุทธต้องศึกษา สิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ เพิ่นสอนว่าศีลก็รักษาเอา ทานก็เฮ็ดศีลก็เฮ็ดภาวนาก็เฮ็ด สิกขาบทที่พระพุทธเจ้าสอนไว้น่ะเฮาทำตามสิกขาบท เหล่านี้ พยายามประกอบกระทำบำเพ็ญอยู่จังซี่ เอิ้นว่าชาวพุทธ รู้จักสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย เพิ่นสอนให้หลีกเว้นอันใดเฮาก็หลีกเว้นเพิ่นสอนให้คุกคีในอันใดเฮาก็คุกคีในอันนั้น นี่แหละชาวพุทธแหมรู้จักอันควร งดเว้นในสิ่งที่เพิ่นห้ามทำตามในสิ่งที่เพิ่นอนุญาตก็นั่นแหละถูกต้องที่สุด ฝึกไปหัดไปในมือละเล็กมือละน้อย เฮาสิมีกำลังนี้คันจิตเฮามีสมาธิแล้วโอ้ยผีก็บ่มาดอก ผีในชิงในตนในตัวก็คอยหมดไปหมดไปนำ เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย นี่แหละคอยเกลี้ยงคอยสะอาดสะอ้านไป ผีในจิตในใจเฮาก็หมดไปนำ มิจฉาทิฏฐิก็คอยเหมือนไปนำกันจิตใจมันเริ่มสงบมันเริ่มรู้จักเหตุรู้จักผล คอยเบาคอยบางไป นี่แหละ อันนี้เฮาบ่เคยฟังจักเที่ย ธรรมะพระพุทธเจ้าน่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าโลโภธัมมานังปริบันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งปวง คือคน เฮาเพิ่นบ่ว่าจังซั่น เฮาเพิ่นว่าโลภมากได้หลาย จังซั่นแหละ พระพุทธเจ้ามันเป็นอันตรายว่าซั่น อันนี้แต่จิตใจเฮา ยิ่งหิวยิ่งกระหายขึ้นมายิ่งโลภมากนั่นแหละอยากได้หลายก็ได้แห้งหิวแห้งกระหาย บ่รู้จักพอเหมาะพอดี เนี่ย ฟังเอาแล้วธรรมะไหม คำพระพุทธเจ้าสอนโลโภธัมมานังปริบันโถ โกโทธัมมานังปริบันโถ ความโลภความโกรธเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งปวง ต่อคนทั้งหลายต่อเจ้าของนี่แหละธรรมทั้งปวงก็คือเฮานี่แหละ เฮาเพิ่นบ่ว่าจังซั่นซะ โลภขึ้นมาอยากได้หลายได้ยิ่งโลภยิ่งได้หลายถ้าได้แห่งดี เพิ่นว่าคือกินน้ำเค็มนี่แหละน้ำทะเลน่ะ ลองกินเบิ่งเด้อ กำลังหิวน้ำมากกินน้ำเค็มเข้าไปเบิ่งดูจักโจกจักขันเบิ่งดู จักพักนึงหิวคักกว่าเก่าอีก ความโลภก็คือกัน เปรียบเสมือนน้ำเค็มนี่แหละ เฮายิ่งโลภแล้วก็ยิ่งได้หลายถ้าได้ก็แห้งโลภอยากได้หลายขึ้นไปอีก มันแห่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นไป เนี่ยมันเป็นอันตราย ต่อเฮา เผาไหม้กายเผาไหม้ใจของเฮา เฮ็ดให้จิตใจกำเริบเสบสาร เนี่ยบ่มีเพียงพอบ่อิ่มบ่เต็ม ได้ นิดๆน้อยๆก็เอา คือความโลภ บ่ว่าพระพุทธเจ้าว่าให้ใครได้อย่างนี้เพิ่นให้ดูคือหยังเพิ่นว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติว่าซั่น ให้ปรารภความเพียร เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้หยุด อยู่ซื่อๆบ่ว่าเพิ่นสอนให้เฮาขยันหมั่นเพียร ให้มีวิริยะมีความภาคความเพียร จังสิพ้นไปจากทุกข์เด้ รู้จักสันตุฏฐีมักน้อยสันโดษ ได้ดีๆก็ใส่แต่ธรรมดาพอเหมาะพอควรนั่นเพิ่นว่ามักน้อยสันโดษ บ้านเฮาก็สันโดษสันดิน ได้หน่อยๆพออยากได้เฮ็ดให้มันคักๆนี่มันก็ต่างกันไปอีกละมันก็ขัดกัน ความโกรธก็คือกัน เผาไหม้อยู่ในเฮานี่ล่ะ เฮาก็บ่เห็นโทษเห็นภัย บ่เรื่องความโลภ มันเข้าวัดอยู่กับโลภด้วยคนน่ะบ่รู้จักเด้ฟังธรรมะบ่เข้าหูเลย เข้าหูทางซ้ายทะลุหูทางขวา ความโลภ ความหิวความกระหายภายในจิตใจของเฮา มันทำลายเฮาเอง เบื้องแรกทำลายความสงบของจิตคือเวลาคิดอยากได้น่ะเห็นบ่จิตใจเฮากระซับกระส่ายกระวนกระวายคิดหาลู่ทาง ที่สิเอา ที่สิเฮ็ดเอาที่สิเอาที่สิให้มันได้ <coughs> นี่แหละความโลภในจิตในใจเป็นจังซี่ มันทำลายใจเฮาก่อนความโกรธแห่งเห็นได้ชัด ความเครียดความสูนพี่กับน้องกันกับบากใส่หน้าแข้งไว้เห็นบ่ซั่น บ่เว้าฮอดนำกันเครียดซังกัน นี่แหละจังว่าธรรมะโอ้ยพระพุทธเจ้านั้นเป็นอันตรายว่าซั่นเฮาผ่อนบ่วางซั่น กูได้เครียดได้สูนกูได้ว่าให้มึงซะมันสอดสาใจกูซะว่าซั่นอืม แห่งกูได้ฆ่ามึงแห่งสาใจคักว่าซั่นเนี่ยเป็นซั่นที่เฮาน่ะบ่เห็นโทษของมันยังเห็นยังคิดว่ามันเป็นคุณอีก ก็จังซั่นแล้วจิตใจของเฮาขนาดเข้าวัดเข้าว่ายังบ่รู้จักปล่อยบ่รู้จักวาง มันก็เป็นโทษเป็นภัยทำลายจิตใจของเจ้าของให้เศร้าหมองเป็นทุกข์นอนบ่หลับเนาะ เห็นว่าความโกรธเป็นโทษเป็นภัยพระพุทธเจ้าสอนให้ฆ่าไหมฆ่าความโกรธ ผู้ใดฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข เฮาก็ฆ่าบ่ได้แล้วถือว่าเจ้าของดีเจ้าของเก่งไผที่มาเว้าหยังก็บ่ได้มีแต่เครียดแต่สูน เออก็ไปอีกละบัดนี้ นี่แหละความผิดพลาดของเฮาเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นแล้ว ได้ยินได้ฟังจังซี่เฮ็ดเอา เฮาอยากดีอยากงาม เฮาอยากเป็นพุทธบริษัทเป็นบริวารของพระพุทธเจ้าปฏิบัติเอาในศีล ในทานในศีลในภาวนา เพิ่นพาทำบุญก็ได้ทำน้ำเพิ่น เพิ่นพารักษาศีลก็ให้ได้รักษาน้ำเพิ่น เพิ่นพาภาวนาก็ได้ภาวนาน้ำเพิ่นเฮ็ดซุแนว ตามสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าสอนฆราวาสไปอันนี้แหละเป็นเหตุแห่งสุข จื่อไว้ ผู้ใดปรารถนาความสุขเฮ็ดจังซี่ปฏิบัติจังซี่ เอาบ่ส่ำนี้ล่ะพอแล้วหาภาวนาเอา